<coughs> อ่ะกลับมาเข้าเรื่องมาทำข้อสามสิบเอ็ดครับ สามสิบเอ็ด สารอาหาร ในข้อใดมีส่วนสัมพันธ์เกี่ยวกับการเจริญเจริญเติบโตของร่างกายน้อยสุดครับตอบเลย เอ้ยมากสุดสิไม่ใช่น้อยสุดมากสุดมากสุด โปรตีนถูกต้องฮะมองเห็นไหมมันเล็กไปเปล่า อืม โปรตีนถูกต้องฮะอ่ะสามสองครับสามสอง คนที่มีน้ำหนักตัวมากไปควรลดอาหารประเภทใดครับ ใช่คาร์โบไฮเดรตและไขมันทำไมต้องลดไขมันครับ เออ ยังยังไม่ตรงท่านทีเดียวครับเอาตอบใหม่ให้ตอบอีกครั้งหนึ่ง โอ้ยจริงๆไขมันในร่างกายกินอะไรก็เพิ่มได้รู้เปล่ากินข้าวอย่างเดียวยังอ้วนได้เลย อ่าเกือบถูกอ่ะจริงๆแล้วมันถูกแหละแต่ว่าไม่ชัดอ่ะพี่ขยายให้ชัดนะ เพราะว่าไขมันเป็นสารอาหารที่ให้พลังงานเยอะสุดครับ <coughs> ให้ต้องเก้าเนี่ย เห็นป่ะ เก้ากิโลแคลอรี่นะ ให้ต้องเก้าเนี่ยในขณะที่โปรตีนและคาร์โบไฮเดรตให้แค่สี่เอง เห็นไหม ดังนั้นกินไขมันหนึ่งหน่วยเหมือนกินโปรตีนสองหน่วยเลยอืม ถ้าเกิดน้ำหนักตัวมากไปก็คือคนคนนั้นมีพลังงานที่สะสมอยู่ในตัวนะครับเยอะเกิน ก็ต้อง พลังงานสะสม พลังงานจนไหมไม่ใช่พลังงานจนคือเคลื่อนไหว พลังงานสะสมในเชิงเคมีครับคือสะสมในรูปไขมัน ก็ต้องลดกินไขมันลงนะลดไขมันลง ทีนี้ อืม ใช่ฮะ อืมเหรอก็อาจจะใช่นะใช้พลังงานเยอะที่เขาเรียกว่า burn อ่ะเคยได้ยินไหม <laughs> เออ เออมันหิวใช่ไหมไอไอไอ คนนั้นมันชื่ออะไรนะเดอะแฟลตอ่ะมันหิวบ่อย อืม อ่าฮะเนี่ย นั่นแหละเพราะนั้นคนอ้วนต้อง burn นะ burn ไขมันกินออกกำลังกาย เอ่อ ทำไมอีกตัวหนึ่งถึงเป็นคาร์โบไฮเดรตครับทำไมถึงไม่เลือกโปรตีนครับ อ่าใช่เป็นแหล่งพลังงานหลักของร่างกายทีนี้คาร์โบไฮเดรตกับโปรตีนให้พลังงานเท่ากันคือสี่อ่ะทำไมถึงไม่ไม่งดโปรตีน มันมีอีกเหตุผลหนึ่งที่ต้องตอบตอบมาปุ๊บจะให้ถูกเลย
ช่วย ไป
เฮ้ยเขาเรียกเติบโตเปล่าใช่ไหม เอ่อทำให้ร่างกายเติบโตรวมถึงถ้าเกิดไม่โตแล้วเช่นเลยวัยรุ่นไปแล้วหรือว่าเลยวัยเด็กไปแล้วเนี่ย คือเป็นวัยผู้ใหญ่เนี่ยยังคงต้องกินโปรตีนอยู่เนื่องจากโปรตีนช่วยอะไรซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอคือร่างกายเราใช้อ่ะมันมีมีความเสียหายตลอดเวลานะครับโปรตีนคือส่วนที่ซ่อมแซมนะดังนั้น ไม่ว่าจะลดน้ำหนักหรือว่าจะไดเอทวิธีไหนก็แล้วแต่นะฮะห้ามลดโปรตีน เพราะถ้าลดโปรตีนเมื่อไหร่เนี่ยเราจะกลายเป็นคนที่ ผิดปกติทันทีนะครับ สิ่งที่ลดได้คือคาร์โบไฮเดรตและไขมันนะ ข้อสามสาม สารที่ให้ความหวานพวกน้ำตาลเทียมนะจริงๆมีหลายอย่างนะนอกจากขันทศกรเนี่ยนะครับไม่จัดว่าเป็นคาร์โบไฮเดรตไม่จัดว่าเป็นสารอาหารด้วยซ้ำไปเพราะอะไรฮะ มันใช่ทุกข้อเลยแต่ว่าให้เลือกมาข้อหนึ่งน้องว่าคิดว่าน่าจะเลือกข้อไหนครับ ถูกต้องฮะใช่ข้อนี้จะถูกที่สุดครับถ้าเกิดบอกบอกว่าไม่จัดเป็นสารอาหารพวกคาร์โบไฮเดรต ถ้าเกิดพี่พูดใหม่พี่บอกว่าน้ำตาลเทียมไม่เอ่อเช่นขันทศกรเนี่ยที่กินแล้วมันก็มีโทษด้วยอะไรเงี้ยไม่จัดเป็นอาหารครับน่าจะตอบข้อไหนครับถ้าพี่พูดว่าไม่จัดเป็นอาหาร เก่งมากครับตอบข้อสองครับเมื่อร่างกายใช้ประโยชน์ไม่ได้มันดันเป็นโทษด้วยคือเป็นมะเร็ง ถูกต้อง ใช่ครับอาหารคือสิ่งที่ร่างกายเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ซึ่งมันแบ่งเป็นสองกลุ่มคือกลุ่มที่ให้พลังงานใช่ไหมมีสามตัวโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมัน แล้วก็กลุ่มที่ไม่ให้พลังงานก็คือพวกวิตามินเกลือแร่น้ำนะฮะ โอเค พอจะ เก็ตแล้วเนาะ จากการทดสอบ อาหารสี่ประเภท ได้ผลดังนี้ฮะ อะไรเนี่ยอาหาร พี คิว อาร์ เอส จริงๆอันนี้เดี๋ยวยังยังไม่ต้องทำเดี๋ยวไปเรียนก่อนข้ามไปก่อนพี่ข้ามไปก่อนสามสี่ถึงสามเจ็ดพี่ข้ามไปก่อน เอ่อนี่มาพี่ไปสี่สิบเลย คนที่ไม่บริโภคไขมันเลย คือแบบลดความอ้วนนะก็ไม่กินเลยอ่ะไม่กินไขมันเลยนะครับ อาจเป็นโรคอะไรฮะ เหน็บชาเพราะอะไรครับ ขอเหตุผล ไม่ ไม่ใช่ไหม <laughs> ไม่น่าใช่ไหม น้องไอ้โรคพวกนี้มันเกิดจากการขาดวิตามินครับ ขาดวิตามินอ่างั้นพี่บอกให้เหน็บชาขาดวิตามินบีบอย นะฮะ ไอ้ปากนกกระจอกเนี่ยแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดอะไรพวกนี้ขาดวิตามินซี นะ ไอ้ปากนกกระจอกก็ขาดวิตามินดีด้วยนะครับ ซึ่ง ไอ้สามตัวนี้เป็นวิตามินที่ละลายในน้ำครับ แต่ว่าจะมีอยู่หนึ่งตัวที่เป็นวิตามินที่ละลายในไขมันคือวิตามินดีบำรุงกระดูกครับดังนั้นข้อสี่สิบน่าจะตอบข้อ ใช่เพราะว่าขาดวิตามินดีเนื่องจากแกไม่กินไขมันเลยมันก็ไม่มีวิตามินดีไงวิตามินดีละลายในไขมันครับโอเคไหม นะนะ รวมถึงถ้าไม่โดนแดดด้วยเนี่ยไม่กินไขมันก็ไม่มีคอเลสเตอรอลใช่ป่ะเออ นะก็อาจจะเป็นโรคกระดูกอ่อนได้ นะฮะ จากการทดลองฮะ หาปริมาณวิตามินซีในน้ำผลไม้สี่ชนิดครับเปรียบเทียบกับสารละลายวิตามินซี ศูนย์จุดห้า ครับวิตามินซีเนี่ยสังเคราะห์ได้นะเพราะนั้นเอ่อแคปซูลหรือว่ายาวิตามินซีที่เปรี้ยวๆหวานๆน่ะเขาถึงแจกกันเกลื่อนแล้วก็ราคาไม่แพง นะฮะ คือมันสร้างได้ นับจำนวนหยดของสารละลาย ที่ทำให้สีน้ำเงินปนม่วงของสารละลายไอโอดีนในน้ำแป้งเนี่ยจางลงจนไม่มีสีอ่ะงั้นพี่อธิบายน้องก่อน คือวิตามินซีสามารถ ทำให้สีไอโอดีนนะครับในน้ำแป้งอ่ะจางลงได้ครับ แล้วถ้ามันมีวิตามินซีมากพอเนี่ยสีมันจะหายไปเลยครับอือฮึ เพราะนั้นผลการทดลองเป็นอย่างนี้ฮะ วิตามินซี ศูนย์จุดห้า ใช้สิบห้าหยด อ่า ผลไม้ A ใช้แปดหยด นะครับ ถ้าถ้าเราเห็นอย่างเงี้ยผลไม้ B ใช้สามหยดงั้นพี่ถามน้องว่า B กับวิตามินซี ศูนย์จุดห้า อันไหนเข้มข้นกว่ากันครับ อ่า โอเคพี่ถามใหม่นะเขาบอกว่าไอการหยด สารวิตามินซีเนี่ยลงไปในน้ำแป้งที่ผสมไอโอดีนน่ะมันจะทำให้สีที่มันผสมเป็นสีม่วงเนี่ยมันจางลงเรื่อยๆจนกระทั่งมันไม่มีสีเลยเพราะว่าเป็นคุณสมบัติของวิตามินซีนะครับ ทีนี้เขาบอกว่าผลไม้ B ใช้ไอ้น้ำผลไม้เนี่ยสามหยด ในขณะที่วิตามินซี ศูนย์จุดห้า ใช้สิบห้าหยด คำถามคือใครน่าจะมีวิตามินซีเข้มข้นกว่ากันครับ B หรือ ศูนย์จุดห้า เก่งมากเพราะว่ามันใช้หยดมากหรือน้อยครับ ถูกต้องเห็นไหมเนี่ยเรื่องวิทยาศาสตร์ไม่มีอะไรเลยมันมีแค่นี้ แค่เราสังเกตแล้วเราก็คิดนิดนึงว่าเออมันใช้น้อยก็มันมันแปลว่ามันเข้มข้นเยอะ แค่นี้เองนะอ่ะตอบเลยสี่สิบสองครับเรียงผลไม้จากวิตามินซีน้อยสุดไปมากสุดครับน้อยสุดคือใช้หยดเยอะสุดอ่ะ ตอบข้อ ถูกต้องข้อสี่นะครับ ต่อไป สี่สิบสามครับ ถ้านำน้ำผลไม้เหล่านี้ไปต้มจนเดือดครับผมผลการทดลองจะเป็นยังไงฮะสี่สิบสาม ต้องได้ <laughs> ปกติ เอ่อจำนวนหยดมากขึ้นใช่ไหม ทำไมถึงมากขึ้นครับอ่าช่วยอธิบายหน่อย ยังไม่ถูกฮะวิตามินซีมันแพ้อะไรครับมันแพ้อะไร และความร้อนครับใช่ครับพอเอาไปต้มมันร้อนใช่ไหมมันร้อนมันก็เป็นไงเสื่อม น้อยลงใช่พอน้อยลงจึงต้องใช้จำนวนจำนวนหยดเป็นไงฮะ เก่งมากฮะเข้าใจย่างคิดอย่างนี้แหละ โอเคไหม คิดอย่างนี้แหละคิดอย่างนี้แหละ เพราะนั้นน้องเรียนวิทยาศาสตร์จบไปแล้วน้องจะมีเรื่องของ common sense เพิ่มขึ้นด้วยนะ เห็นไหมดังนั้นน้ำผลไม้ที่ขายอยู่ในเซเว่นอ่ะ นะ <laughs> เคยซื้อมากินไหม มีมีอืม เออมีวิตามินซีน้อยกว่าน้ำผลไม้สดครับเหตุผลเพราะอะไรรู้เปล่า ของที่ขายใน ซูเปอร์มาร์เก็ตนะไม่ไม่ใช่เซเว่นอย่างเดียวนะทุกที่เลยนะ จะต้องผ่านการต้มครับเนื่องจากว่าถ้าไม่ต้มมันจะเสีย เห็นว่าเป็นน้ำหวานอะนะต้องต้มก่อนพอต้มปุ๊บเนี่ยไอ้วิตามินเหล่านี้มันจะหายไปครับ ดังนั้นถ้าน้องไปอ่านฉลากนะครับเนี่ยพี่จะย้อนกลับมาให้น้องสังเกตแล้วนะ น้องกลับไปอ่านฉลากนะน้องจะเห็นว่าบางยี่ห้อ เป็นน้ำผลไม้นะแต่ดันบวกวิตามินเข้าไปด้วยครับ <laughs> คือมันจะเขียนเลยอยู่ในฉลากว่าเพิ่มวิตามิน A เพิ่มวิตามิน C กรดแอสคอร์บิกอะไรอย่างเงี้ย เหตุผลที่ต้องบวกวิตามินเพิ่มเข้าไปเพราะว่าวิตามินมันหายไปตอนที่มันต้มครับตอนที่ทำให้มัน ปลอดเชื้อครับพาสเจอไรส์เขาเรียกว่าพาสเจอไรส์ เลยต้องเพิ่มวิตามินคืน ตลกอยู่ ในอนาคตมนุษย์อาจจะมีเทคโนโลยีที่ฆ่าเชื้อโดยที่ไม่ต้องผ่านความร้อนก็ได้นะ จริงๆแล้วก็มีแล้วแหละแต่ว่ามันแพงฮะดังนั้นในอุตสาหกรรมที่ทำเรื่องพวกนี้เขายังคงใช้วิธีเดิมคือ pasteurize sterilize นะครับ เอ่อแล้วก็อะไรนะ พาสเจอร์ไรซ์ sterilize มีอะไรกัน นมพาสเจอร์ไรซ์เคยกินไหมนมพาสเจอร์ไรซ์ อ่าถ้าสังเกตมันจะเสียเร็วมันจะเก็บได้เอ่อ ประมาณสักสัปดาห์หนึ่งนะฮะนมถุงนมขวดอย่างเงี้ย แล้วมันมีวันหมดอายุก่อนน้องกินน้องต้องดูวันหมดอายุถูกปะ นม sterilize เคยกินไหมที่นมอยู่ในกระป๋องอะเคยกินไหม อันนั้นเก็บได้เป็นปีถูกปะ สังเกตปะเคยสังเกตปะเก็บได้เป็นปี นมในกระป๋องอะนะฮะเก็บได้เป็นปี เพราะนั้นมันผ่านกระบวนการที่ว่า sterilize คือฆ่าเชื้อ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในภาชนะปิดครับ <laughs> เอานมใส่กระป๋องก่อนซีลกระป๋องให้แน่นเลยแล้วกระป๋องไปอบที่อุณหภูมิสูงมากๆระยะเวลานานๆนะฮะเชื้อตายหมดเลยเกลี้ยงเลยไม่เหลือเชื้อเลย ดังนั้นวิตามินอะไรก็สลายไปด้วยพวกที่มันอ่อนแอต่อความร้อน หายไปด้วย นมอย่างนั้นอ่ะแทบจะไม่เหลือวิตามินแล้วนะ แต่ว่าสิ่งที่มันมีก็คือโปรตีนแคลเซียมอะไรเงี้ยธาตุ แร่ธาตุ ส่วนนมพาสเจอร์ไรซ์ยังพอมีวิตามินเหลือบ้างเนื่องจากว่าผ่านอุณหภูมิไม่สูงมากก็สูงเหมือนกันแหละจนกระทั่งฆ่าเชื้อได้อะนะครับ แต่ว่าระยะเวลาไม่นาน สี่สิบสี่ครับผม โรคเอ๋อโรคเอ๋อคืออะไร ซึ่งกำลังเป็นโรคที่พบมากในภาคอีสานครับมีสาเหตุมาจากอืม ภาค เออไม่ใช่ <laughs> เป็นโรคทางสมองอะเนาะอืมเออเออนะเป็นโรคทางสมองนะน้องคิดว่าสาเหตุมาจากอะไรครับภาคอีสานเนี่ยเขาขาดอะไรเมื่อกี้เราเพิ่งคุยกันเองภาคเหนือภาคอีสานขาดอะไร อืมเอาตัวไหนอะ แต่ในนี้ไม่มีวิตามินนะ <laughs> ไอโอดีนฮะ ข้อสี่ฮะ ไอโอดีนเนี่ยเป็นนอกจากเป็นโรคคอหอยพอกแล้วเนี่ยยังมีผลต่อสมองด้วยขาดมากๆเป็นโรคเอ๋อนะ ความหมายคือถ้าน้องจะเป็นโรคเอ๋อแต่น้องจะไม่เป็นนะเพราะว่าน้องอายุ เกินเด็กทารกแล้วนะครับคือมันต้องขาดไอโอดีนตั้งแต่ทารกครับ ตั้งแต่เด็กเลยอ่ะ นะก็จะเป็นโรคพวกนี้ได้ แต่ถ้าเป็นวัยผู้ใหญ่หรือว่าโตขึ้นมาแล้วขาดไอโอดีนอ่ะจะเป็นคอหอยพอก สี่สิบห้าครับ ตอนนี้เราจะทำไปเยอะๆอ่าสี่สิบห้าน่าน่าจะทำได้อยู่สี่สิบห้าตอบ บุคคลใดไม่มีความจำเป็นต้องรับวิตามินหรือแร่ธาตุเยอะเป็นพิเศษครับคือรับตามปกติเอาคนไหนดี แหมดูเหมือนทุกคนต้องการหมดใช่ป่ะแต่มันมีอยู่คนหนึ่งจริงๆแล้วเขาไม่ไม่ค่อยต้องการวิตามินแร่ธาตุเท่าไหร่ ใช่ครับชายฉกรรจ์ต้องการพลังงานเยอะแต่ว่าอาจจะไม่ต้องการวิตามินและแร่ธาตุมาก ข้อหนึ่งเนี่ยหญิงมีประจำเดือนเขาเสียเลือดนะต้องการธาตุเหล็กนะครับข้อสองเนี่ยหญิงให้นมบุตรเนี่ยน้ำนมเนี่ยมีแคลเซียมนะเขาเสียแคลเซียมและอื่นๆด้วยนะเสียหลายสิ่งเลยอ่ะเหมือนเลี้ยงสองคนอ่ะก็ต้องกินเยอะเป็นพิเศษนะข้อสี่เนี่ยคนรอรับการผ่าตัดเนี่ย เอ่อ การผ่าตัดเสียเลือดใช่ไหมเพราะนั้นถ้าถ้าถ้าเป็นพี่พี่จะให้เขากินวิตามินเคเยอะหน่อย คือวิตามินเคดูแลเรื่องของการ ไหลของเลือดใช่ปะแล้วก็ธาตุเหล็กนะเกี่ยวกับเลือด เอาละจากตารางนี้ฮะ ปริมาณแคลเซียมและฟอสฟอรัสในอาหารชนิดต่างๆเนี่ย มีมวลหนึ่งร้อยกรัมจงตอบคำถามสี่สิบเจ็ดถึงห้าสิบครับผมมา จริงๆแล้วมันเหลือข้อเดียวให้ตอบนี่แหละ ข้อสี่สิบแปด อาหารชนิดใดที่เหมาะสำหรับหญิงตั้งครรภ์ที่สุดครับ นมกับไข่นะมันน่าจะเป็นสองตัวเอาตัวไหนดีครับเอาเลือกมาตัวนึง เอาเป็นไข่นะอืม จริงๆน่าจะตอบนมครับน่าจะตอบนม เพราะว่าหญิงตั้งครรภ์เนี่ยต้องสร้างใครต้องต้องสร้างใคร เด็กเด็กเนี่ยโครงสร้างหลักของเด็กคือประกอบด้วยอะไรเธอรู้ป่ะ ถูกกระดูกไงเพราะนั้นอะไรอาหารไหนที่มีแคลเซียมเยอะใช่ข้อนี้ตอบนมเนื่องจากเหตุผลนี้แหละต้องการแคลเซียมเยอะครับสร้างกระดูกนะอืมถูกต้อง โอเคอ่าเดี๋ยวเราหยุดที่ตรงนี้ถึงข้อหกสิบเอ็ดเดี๋ยวค่อยทำต่อครั้งหน้าเพราะครั้งหน้าจะคุยเรื่องสารพิษละเรื่องสิ่งที่กินแล้วมันไม่ใช่อาหารนะครับพวกสารเจือปนต่างๆเอาล่ะเดี๋ยวพี่จะจดไว้